บั้งไฟแปดสิบเซนนะ
แล้วว่าบังไงมาหลายได้ลูก ระวังมันแตกอันตราย อันตรายระวังห่าง
กดบ่ทันบ่ได้เลย
หมาเย็ดไม่ได้
บั้งไฟแปดสิบเซนครับ สวยงามเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม เข้าเมฆขาวไปแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ
สูงจิบหายเลย
สูงมากๆวางตัวได้ดีด้วยนะครับผม
บอกไฟอีหยังว่าแบบสูง สูงสุดอ่ะ
ดูนะครับดูควันนะครับ
ลงบ้านไว้
มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กี่วินะครับ ก็ยังหาไม่เจอนะครับตอนนี้นะครับผม มีคนบอกว่า สองร้อยเจ็ดสิบวินะครับผม สองร้อยเจ็ดสิบวิ จะถึงหรือไม่ถึงนะครับมาดูกันนะครับผม
จับเวลา
จะข้ามหรือไม่ข้ามนะครับ ก็ยังรอลุ้นกันอยู่นะครับผมขึ้นสวยงามเลยทีเดียวนะครับเหมือนวางหางได้สวยงามด้วยนะครับขึ้นเหมือนบั้งไฟใหญ่เลยครับต้องไฟแปดสิบเซนนะครับผม
เห็นอยู่บ่หลอด
ขอบคุณที่ติดตามลุงหลอด FC นะครับ
เห็นอยู่บ่หลอด
ยังไม่เจอเลยนะครับ มันน่าจะไหลข้ามไปทางลมนะครับเพราะว่าบั้งเมื่อกี้ก็ประมาณนี้ก็ไปตกทางนู้นนะครับ รอลุ้นกันต่อครับ ครับบั้งนี้ของด็อกเตอร์นะครับ ของช่างนุชนะครับผมก็มารอลุ้นกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับลุงหลอด FC ก็มาติดตามพอดีนะครับผม ของท่านด็อกเตอร์นะครับผม
จับเวลาให้เฮาเลย
เราก็ยังลุ้นอยู่นะครับไม่เห็นนะครับผมแต่ขึ้นเนียนมากๆเลยนะครับ
จับเวลาหน้าลง จับเวลาเฮา
ลุ้นกันต่อครับ อ๋อมีชี้แล้วนะครับ
เห็นบ่
จะลงแล้วนะครับ ยังชี้อยู่นะครับ ตอนนี้
ไม่ใช่เหรอ
ดูคนชี้นะครับ ลงแล้วนะครับผม เรามารอลุ้นกันว่าคะแนนได้เท่าไหร่นะครับ
สามร้อย
สามร้อยพอดีนะครับผม โอ้ราคาสองร้อยหกสิบห้าถึง สองร้อยหกสิบห้าถึงสองร้อยเจ็ดสิบนะครับผมหกห้าเจ็ดสิบนะครับผม ก็ผ่านนะครับผม โอ้โหสามร้อยพอดีนะครับผม บั้งไฟขึ้นอย่างงามเลยนะครับผม
เดี๋ยวหนูจับเวลา
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ